สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวิดีโอนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะมาหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่ผมคิดว่าท่านผู้ชมน่าจะชอบมากนะครับอันนี้คือฟันธงเลยนะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะชอบเกมสไตล์นี้นะครับซึ่งเกมนี้นะครับสามารถที่จะทำเงินได้เนาะผมก็ถอนครั้งแรกอยู่ที่ ห้าสิบสอง บาทนะครับจุดสิบห้าสตางค์นะวันนี้ก็เงินเข้ามาวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะตอนเช้านะครับเวลา เจ็ดโมงหกนาทีด้วยกันนะครับเป็นแอปอะไรเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ และตอนนี้นะครับเราเราก็อยู่นับในส่วนของแอปพลิเคชันนี้แล้วนะครับตอนนี้อยู่ในส่วนของหน้าประวัติการถอนเงินนะครับก็ได้ทำการถอนไป ห้าสิบสอง บาทจุดหนึ่งห้าสตางค์นะครับอ่าห้าสิบสอง บาทจุดหนึ่งห้าสตางค์นะครับนี่ทุกคนนะเป็นบิลอันเดียวกันทุกคนนะก็จ่ายเงินจริงนะแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่าแอป อะไรเอ่ยทุกคนนะ crazydog นี่ทุกคนนะ crazydog นี่ทุกคนนะกดเข้าไปเลยเนาะ ใครต้องการเล่นเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์การดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะในส่วนนี้ตอนนี้ผมมียอดเหรียญอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบแปด บาทเนาะเป็นเงินในเกมซึ่ง หนึ่งหมื่น บาทเท่ากับ สิบ บาทไทยนะครับ หนึ่งหมื่น คะแนนแล้วกันเนาะ หนึ่งหมื่น คะแนนเท่ากับอยู่ที่ สิบ บาทไทยนะครับตรงนี้เนาะก็อันนี้คือศูนย์ขึ้นสูงขึ้น สิบ เท่านะครับก็ผมไม่แน่ใจว่าอ่าเป็นในส่วนอะไรในส่วนนี้นะครับที่เขาเคยที่เขาเขียนว่าสูงขึ้น สิบ เท่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะอาจจะเป็นในส่วนของการเล่นนะครับจนถึงระดับที่สูงๆนั่นเองนะครับเพราะว่าเขาเขียนว่า อัตราการถอนจากผ่านระดับ สามพันหกร้อย นะครับจะเท่ากับ หนึ่งหมื่น เท่ากับ หนึ่งร้อย บาททุกคนอันนี้เลยเนาะก็ตอนนี้ผมอยู่ในระดับ ที่ ที่ สิบเจ็ด เองทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเกมมันสนุกแค่ไหนนะครับที่ผมบอกนะว่าเกมสนุกนะอันนี้นะครับถ้าหากว่าอันนี้คือเกมของเขานะ เราคือมีในส่วนของ อ่ามีในส่วนของอะไรนะ อ่าต่ายทุกคนเนี่ยมีในส่วนของสุนัขนะครับ เราทำยังไงก็ได้อย่าให้มันนะครับอย่าให้สุนัขตัวนี้นะครับตกหล่นตกหล่นไปในน้ำและอย่าให้โดนผึ้งกัดต่อยนะครับเรามีหน้าที่ทำสองอย่างนี้เองด้วยการใช้แปรงแล้วก็วาดเส้นนะครับผมนะตรงนี้นะเดี๋ยวถ้าหากว่าถ้าเราไม่รู้จะทำยังไงเราก็กดที่คำใบ้นะครับแล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอเขาก็จะสอนว่าด่านนี้เขาจะเฉลยว่าต้องวาดยังไงกันนะครับ โอเคทุกคนนะครับ อันนี้ด่านนี้เขาให้เราทำแบบนี้ทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเราทำเลยนะ แต่ระวังอย่าให้เส้น ของเราที่เราจะวาดนี้แตะที่พื้นที่สีอ่าสีอะไรนะสีน้ำตาลนะครับตรงนี้ไม่งั้นมันก็จะหยุดวาดนั่นเองนะครับ ผมนั่นเดี๋ยวผมขอวาดก่อนนะครับ นี่ทุกคนนะก็ได้แล้วทุกคนนะ หวังว่ามันจะไม่ตกนะครับ นี่ทุกคนนะก็เพิ่งออกมา แล้วก็มีตัวจับเวลานะครับ ถ้ามันนับจนถึงศูนย์แบบนี้ เราก็ชนะแล้วก็ได้เงินอยู่ที่ สี่จุดหกหนึ่ง บาทด้วยกันนะ ซึ่งเงินตรงนี้นะครับก็คือจะอยู่ที่กระเป๋าสีเขียวอันนี้นะครับ ซึ่งกระเป๋าสีเขียวนี้เขาเขียนว่าถ้าจะถอนนะก็คือต้องหาอีกประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท ผมมองว่ามันน่าจะยากมากในส่วนการถอนเงินที่เมนูนี้นะครับ แต่ที่ผมได้รับมา ห้าสิบสอง บาทนั้นผมถอนด้วยการสะสมเหรียญสีเหลืองตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็กดถอนไปนะครับ ถอนขั้นต่ำเพียงแค่ สิบ บาท แล้วก็สามารถถอนได้วันละหนึ่งครั้งนะครับ สามารถที่จะถอนได้ด้วยการหักทั้งหมดที่เรามีอยู่ณตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ โอเค ต่อมาก็เราก็เล่นเกมต่อเอาผมกดผิดเมื่อกี้ทุกคนนะ ตายไปเลยทุกคนนะของผมนะอ่าเดี๋ยวผมกดใหม่แล้วกันเนาะ เล่นซ้ำไปนะครับ ทีนี้ก็ ผมจะวาดยังไงอ่ะทุกคนนะ แบบนี้แล้วกันนะครับ ได้ไหม ได้ไหม ชนะไหมรอดไหมรอดไหมตายอยู่ดีทุกคนนะ ก็นะครับ เดี๋ยวเราเอาใหม่แล้วกันนะครับ ตรงนี้นะ เล่นซ้ำได้ทุกคนนะ ก็ ผมจะวาดยังไงอ่ะ แบบนี้เหรอ ตกไหม หล่นไหม ถ้าตัวนี้มันบินเข้าไปตายแน่นอนทุกคนนะ แต่มันไม่บินเข้าไปนะ ยังดีที่มันไม่ได้บินเข้าไป ทุกคนอ่ะรอด รอดเฉย ทุกคนนะ ได้มาอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด บาทนะครับ ทีนี้นะ ก็คุณต้องการซื้อเห็ดไหม ตอนนี้เห็ดของผมหมดนะ ก็คือถ้าต้องการซื้อก็กดตรงนี้นับซื้อแล้วก็ดูวิดีโอแล้วว่าผมนั้นไม่ต้องการที่จะซื้อผมก็เลยกดการปฏิเสธที่โหดร้ายนะครับทีนี้นะผมก็มาด่านใหม่ต่อนะครับตรงนี้เนาะ ซึ่งนะครับทำไมเราถึงต้องเล่นเกมเพราะว่าเป็นภารกิจรายวันตรงนี้ทุกคนนะ เราเล่นไป สามสิบ นาทีนะครับ อันนี้รับไปอยู่ที่ สิบเจ็ด บาทนะ และถ้าเราผ่านด่านนะทั้งหมดอยู่ที่กัน ห้า ด่านเราก็จะได้อีก ห้า บาทจุดเจ็ดหนึ่ง สตางค์ แล้วก็ ถ้าเราผ่าน หก ด่านเราจะได้ สามสิบแปด เหรียญด้วยกัน ซึ่งเหรียญตรงนี้ที่เราจะนำไปแลกเป็นเงินนั่นเองทุกคนนะ และนี่คือการดูวิดีโอ ห้า วิดีโอจะได้อยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาทด้วยกันตรงนี้อันนี้คือการแบ่งปันเนาะ คือการแชร์ไปยังไลน์ไปยังที่ไหนก็ตามเราก็จะได้ สิบเอ็ด บาทด้วยกันนะครับ ต่อมาเชิญโต้ตอบก็คือเป็นการกดเข้าไปนะ แล้วก็ดูในส่วนของเกมนั้นๆประมาณ หนึ่ง นาที พอครบ หนึ่ง นาทีเราออกมาจะได้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ เหรียญนะครับ อันนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญด้วยกันที่เราจะได้รับนะ ถ้าเราทำภารกิจเหล่านี้หมดนับไม่ถึง สิบ นาทีก็ทำสำเร็จแล้วในส่วนของ สี่ ห้า ภารกิจนี้นะครับผม ต่อมาก็เป็นเกี่ยวกับการเชิญนะครับ ประมาณว่าเรานั้นอยากเชิญเพื่อนของเรานะ วิธีนี้เราจะได้เหรียญ สี่พันห้าร้อย เหรียญทุกๆการเชิญ แต่คนที่เราเชิญนั้นต้องเล่นให้ผ่านระดับทั้งหมดนี้ เราถึงจะได้เหรียญทั้งหมดที่เขาได้บอกมาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย เหรียญเลยทีเดียวตรงนี้นะครับผมนะ ก็ประมาณ สี่จุดห้า บาทนะครับ ตรงนี้ต่อหนึ่งคนนะที่เราแนะนำมานั่นเองนะครับ เพื่อนที่เราแนะนำมาเล่นจนถึงระดับที่ สิบห้า เราจะได้ สี่ร้อย บาท หรือประมาณ ศูนย์จุดสี่ สตางค์นั่นเองนะครับ หากเพื่อนของคุณผ่านระดับ สามสิบ คุณจะได้รับ แปดร้อย บาทนะ ก็คือถ้าเพื่อนเล่นจนถึงเลเวล สามสิบ เราจะได้ แปดสิบ สตางค์ด้วยกัน หากเพื่อนของเราเล่นจนถึงระดับที่ หกสิบ เราจะได้ หนึ่งจุดสี่ เค นะ หรือประมาณ หนึ่ง บาท สี่ สตางค์ด้วยกัน และหากเพื่อนของคุณผ่านระดับที่ หนึ่งร้อย คุณจะได้ หนึ่งจุดเก้า เค หรือประมาณ หนึ่ง บาทจุดเก้าสิบ สตางค์ แล้วก็ถ้ารวมทั้งหมดก็จะกลายเป็น สี่ บาทจุดห้าสิบ สตางค์ด้วยกันจากการที่เราเชิญเพื่อนนั่นเองนะ ก็ให้คนที่เราเชิญนั้นกรอก ไอ ดี คำเชิญที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กรอกเข้าไปได้เลยตรงนี้นะครับผมนะ ก็อันนี้นะครับคุณก็กรอกเลยนะครับผมนั่นก็คือ เก้าเก้าสองสี่เจ็ด นะครับ แล้วก็ตามด้วย แปดเจ็ดสี่ อ่า ตามนี้เลยนะครับ กดคำว่าส่งไปนะครับ อันนี้คือผมส่งของตัวเองไม่ได้ทุกคนนะ ต่อมาก็เล่นเกมต่อเลยนะครับ เล่นเกมต่อเลยเนาะ ให้มันถึงระดับที่สูงๆนะครับ ตรงนี้เนาะ และสะสมในส่วนเหรียญสีเหลืองเนาะ ส่วนตรงนี้กิจกรรมนี้นะครับ ไม่ต้องทำนะ เสียเวลาไปเปล่าๆนะ ส่วนกิจกรรมนี้นะครับ ก็ทำได้นะ นี่แหละที่เราดูนะครับ ประมาณหนึ่งนาทีเราจะได้เหรียญเข้ามานะครับ ตรงนี้เนาะ อันนี้ผมขอไม่ทำนะ ก็ถ้าทำจะได้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็อันนี้คือการใส่รหัสเชิญนะครับ อันนี้คือการเปลี่ยนสีเส้นได้ แต่ว่าต้องดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอด้วยกันนะครับ อันนี้คำใบ้เนาะ ก็อันนี้คือเชิญโต้ตอบแบบเมื่อกี้นะครับผมนะก็หมดแล้วทุกคนเมนูของเขาเนาะ ก็ใครสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะมาเล่นได้นะครับ ในส่วนของอ่าในส่วนของเกมนี้นะครับ เป็นเกมที่ง่ายมากทุกคนเนาะ ก็นับจากวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ